สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินต้มยำปลา ต้มยำปลานิลนี่ค่ะ ต้มยำปลานิลมีหัวด้วย กินกับข้าวเหนียว สดน้ำร้อนๆ มีหัวด้วยนะ แต่เฟรดไม่กินนะ ไม่กินต้มยำปลา ส่วนมากเขา เฟรดไม่กินต้มยำ เขาจะกิน ปลาก็คือปลานึ่งที่ตัวใหญ่ๆ แต่ก่อนพากินต้มปลาอยู่ ต้มปลา แต่ทีนี้ โอ้จับจาน ใส่กระดูก ก็เขาก็กิน แต่ไม่เผ็ด แต่นานแล้วนะ แซ่บ ใส่เห็ดอันนี้ด้วย ถุงนี้ห้าสิบบาท กับชิ้นเนื้อปลา ถุงนี้ห้าสิบบาท เอากินคนเดียวเอามือเด้อ ขออนุญาตใช้มือเด้อ อืม ห้าสิบบาทก็โอเคนะ อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไร ถ้าใครอยากเผ็ดก็ใส่ เออ ใส่มะนาว พริกป่น อยากเพิ่มเผ็ดนะ ใครอยากเค็มก็ใส่น้ำปลา ก็ โอเคก็รสชาติโอเคแล้วนะ ห้าสิบบาทก็โอเคดีกว่าเราแกงเองในห้องเนาะ ถ้าเราครอบครัวใหญ่เราก็ทำนะห้าคนขึ้นไปอะ ทำดีกว่า อร่อยอยู่ โอเค คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะ กด ไลค์ให้ด้วย คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ